PVD Space ตอบทุกโจทย์เรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ต้องรู้สำหรับมนุษย์เงินเดือน
เวลาที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิตอะไรก็ตามนะครับเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายนั้นให้เร็วที่สุดใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนตอนเช้าเพื่อหาเส้นทางที่จะไปทำงานได้อย่างไม่สายหรือแม้แต่กระทั่งตอนที่เราทำงานอยู่นะครับเราก็อยากทำงานให้เสร็จเร็วๆเพื่อที่จะได้มีเวลาเหลือไปใช้กับครอบครัวได้มากขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนครับเป็นนักตั้งเป้าหมายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องมีการวางแผนที่ดีร่วมด้วยนั่นเองครับการลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถ้าหากเรามีการปรับแผนการลงทุนหรือมีการปรับสัดส่วนการลงทุนที่ดีแล้วเราก็อาจจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นหรือมีเงินเกษียณมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นครับผมขอพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับคำว่าปรับสัดส่วนในการลงทุนหรือที่เราเรียกว่า reallocation ครับก็คือการปรับสัดส่วนของการลงทุนของเราให้เหมาะสมกับสภาวะการลงทุนรวมถึงช่วงอายุและความเสี่ยงของเรานั่นเองครับซึ่งถ้าเรานะครับปรับสัดส่วนการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้อย่างถูกต้องแล้วแล้วก็มีโอกาสที่เราจะสร้างผลตอบแทนได้มากขึ้นกว่าเดิมและความเสี่ยงน้อยลงไปด้วยครับแต่ทั้งนี้ครับเราต้องพึ่งพาหลายปัจจัยในการประเมินไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองเงินออมของเรารวมไปถึงช่วงอายุด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นครับผมจะมาแนะนำทั้งหมด3ข้อนะครับในการปรับสัดส่วนการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราครับ สำหรับข้อแรกนะครับผู้ที่เป็นสมาชิกของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ควรที่จะมีสินทรัพย์ลงทุนที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศหรือว่าหุ้นต่างประเทศรวมถึงทองคำและอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกด้วยนะครับเพื่อกระจายความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนให้สูงขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับในบางปีที่เกิดโรคระบาดขึ้นตลาดหุ้นไทยอาจจะดูไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือว่าแม้แต่ประเทศจีนก็อาจจะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้หรือบางครั้งครับอาจจะลงทุนในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมบางกลุ่มยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีหรือว่ากลุ่มสุขภาพที่เราเรียกว่า healthcare นั่นเองครับ หรือบางครั้งเราอาจจะลงทุนในทองคำเพื่อทดแทนความเสี่ยงจากการลงทุนในหุ้นที่บางครั้งตลาดหุ้นอาจจะปรับตัวลดลงมาแต่ทองคำนั้นยังสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีอยู่ก็จะทำให้เราได้รับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอและสมดุลมากขึ้นครับ ข้อที่2นะครับถ้าเราเพิ่มสินทรัพย์ใหม่เข้ามาทดแทนสินทรัพย์เดิมโดยที่สินทรัพย์ใหม่นั้นสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าสินทรัพย์เดิมก็จะทำให้เราได้รับผลตอบแทนที่ดีและกระจายความเสี่ยงไปด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าหากปกติแล้วเราลงทุนผ่านตราสารหนี้ซึ่งได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 2% ต่อปี เราเปลี่ยนตราสารหนี้นั้นเป็นลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือทองคำก็ได้นะครับซึ่งผลตอบแทนเฉลี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณ 5-7% ต่อปี ข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายถ้าหากเราใกล้เกษียณอายุมากขึ้นอย่าลืมนะครับจะต้องมีการปรับสัดส่วนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงน้อยลงตามช่วงอายุของเราไปด้วยนะครับเพราะถ้าหากเรายังคงสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนเดิมแล้วเราก็ในจังหวะที่เกิดวิกฤตขึ้นตอนที่เราใกล้ๆจะเกษียณ เงินก้อนนั้นอาจจะหายวับไปเลยก็ได้นะครับเงินที่เราสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาตลอดทั้งชีวิตนั้นเป็นเงินที่เราอดทนเก็บออมมาอย่างยาวนานเราก็ควรที่จะใส่ใจดูแล ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ปรับสัดส่วนให้ดี ซึ่งถ้าใครทำได้แบบนี้ผมคิดว่าเงินสะสมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเรานั้น ก็จะเติบโตงอกเงยอย่างมั่นคง เป็นแหล่งเงินเกษียณที่ดีให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับ